เจริญพรญาติโยมทั้งหลาย อาตมาอยู่ที่มหาวิหารพุทธปรินิพพานหน้าพระธาตุจอมผา อันนี้ตามภาพเลย ด้านในก็ช่างแสน แล้วก็คณะส่วนขัดหน้าต่างก็พวกโคสิตา ขัดหน้าต่างกันอยู่ ก็มี หลายๆท่านอยู่ด้านใน น่าจะเป็นพวกแม่ชีด้วยแหละนะ พระอาจารย์เข้าไปไม่ได้เพราะว่ามีพวกปั้นอยู่ตรงนี้ ด้านนี้กำลังปั้นด้านหน้าอยู่ลูกศิษย์ก็คือหนึ่งสมนึกสมศรีสุขเหมยวารุณีหอไทยสงฆ์ แล้วก็ ตานีเฮาประมง ข้างล่างก็มีครูสิริมา จันทเขตนะ ปั่นปูน ด้านฝั่งโน้นกำลังแต่งปูนก็เป็นช่างชอบแล้วก็ทีมช่างชอบ อันนี้ก็ถือว่าเยี่ยมเลยนะ ลูกศิษย์ก็ทำงานกันได้แล้วหลังจากตั้งนั่งร้านกันขึ้นไป หนึ่งชั้นสองชั้นสามชั้นสี่ชั้นห้าชั้นนะ ส่วนทีมพระนะอากาโชโตครูบา ชุ่มบุญครูบาเจือครูบาขวัญ ก็อยู่ทีมพ่นผนัง พ่นผนังแล้วอากาโชโตก็จะปั้นแต่งลงมานะ ส่วนช่างแดงก็อยู่ในโหมดนี้เช่นเดียวกันนะช่างแดง ก็ในโหมดดูแลตรงนี้เช่นเดียวกันนะ นี่เป็นหน้างานที่เราทำงานกันในวันนี้ ท้องฟ้าสวยเป็นแฉกๆเชียวละนะญาติโยมทั้งหลาย ก็เห็นว่าท้องฟ้าสวยๆกัน นะทำงานกัน แล้วก็มีพวกนกนะ พวกนกก็มาเล่นกันอยู่บริเวณนี้ หลายท่านเข้ามาอนุโมทนาบุญกัน กับงานงานอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็ญาติโยมก็มาลงชื่อผ้าห่มพระธาตุจอมผาก็มี มาร่วมบุญอิฐมวลเบาที่ก่อผนังก็มีนะ ก็มีแม่ชีจินตามายาแม่ชีวิริยะธราอยู่บริเวณนี้ แล้วก็ทีมพระก็ทำงานกัน ตามภาพเลยวันนี้กระเบื้องขออภัยหินอ่อนควอต หินอ่อนควอตมาส่ง ก็กำลังหาวิธีเอาลงอยู่เพราะว่ารถขึ้นมาตรงนี้ไม่ได้ ก็เจอมอตรงนี้ขึ้นมาไม่ได้นะ ก็เลยต้องติดต่อรถ ขนลงก่อนนะก่อนที่จะขนอีกรอบหนึ่ง ขึ้นอยู่บริเวณขึ้นมาตรงนี้ไม่ได้เพราะมันหนัก ก็เลยต้องขนลงด้านล่างก่อนนะเป็นหินอ่อนควอต แผ่นเมตรคูณเมตรนะ ก็เป็นงานที่เราจะต้องจ่ายเงินมาส่งถึงแล้วนะตอนนี้มาส่งถึงแล้วจากคุณพลอยคุณเอ็ดเวิร์ดนะ วันนี้ก็มีหลายงานที่พระอาจารย์ทำงานกันอยู่ณจุดนี้ตรงนี้ ก็มีงานที่ต้องทำกัน หลายๆงาน ด้านในๆที่เรามุ่งมั่นกันอยู่ก็ อย่างเดิมก็คือเสาไล่ไปแล้วก็หน้าต่างต้องขัดไป พอไม่ขัดแล้วฝนตกมามันดำมันขัดออกยากนะ ส่วนซุ้มด้านหน้านี้ลูกศิษย์ก็เพียรพยายามว่าอยากจะ ให้สำเร็จเลยนะอยากให้สำเร็จเลย ก็ตามภาพจะมีฉากท้องฟ้าอยู่ด้านหลังเป็นแสงๆมาเป็นเวฟประดับให้กับพวกเรา ให้ได้เห็นความสวยงามของมหาวิหารที่สวยงามอยู่แล้ว ให้สวยงามยิ่งขึ้นไปอีกนะ ตามภาพที่เห็นนี้ญาติโยมทั้งหลาย ลูกศิษย์ก็ทำทุกการทุกงานเลย และซุ้มนี้ก็คงเอาจะมืดจะค่ำเพราะว่า หนึ่งกระเหมยมา แล้วก็เพียรพยายามจะทำงานให้พระอาจารย์ให้สำเร็จผลสำเร็จประโยชน์ ให้ได้มากที่สุดแม้จะเหนื่อยหนักเท่าใดก็ตาม ก็ได้อาศัยทีมปั้นนี่แหละนะถ้าทีมปั้นนี้ไม่มาก็ไม่ก้าวเดิน ถ้าทีมปั้นนี้มาก็ก้าวเดิน ก้าวเดินไป เพื่อความสำเร็จผลสำเร็จประโยชน์อย่างยิ่งขึ้นไป ก็สาธุกับทุกท่านอนุโมทนากับทุกๆคนวันนี้ภาคบ่าย สิบห้าพฤศจิกายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ งาน จารึกเอาไว้ที่งานหน้างานมหาวิหารพุทธปริพาน วันนี้ซุ้มด้านหน้าเริ่มปั้นแล้ว ก็ได้จารึกเอาไว้ในวันนี้สาธุกับทุกท่านอนุโมกับอนุโมทนากับลูกศิษย์ผู้ถวายแรงถวายงานขอเจริญพร